นี่ เข้ามาแล้วตกใจเลย วัชพืชจากเดิมเคยเป็นทางดินเตียนนะตอนนี้ วัชพืชขึ้นเต็มทางแล้วครับ น่าจะต้องใช้เครื่องมากกว่าใช้คนแล้วนะครับเนี่ย นะ ไปเดินลุยก่อน โหนี่เข้าไม่ได้แล้วนะครับนี่โอ้หนามทั้งเพนบางรุดเดี๋ยวเดี๋ยว ฟันดีๆนะระวังไปฟันต้นเขา รอบปุ่มใบนะครับอย่าถึงโคนนะรอบๆอ่ารอบๆอันนั้นนะครับโอเค ใส่เนี่ยบางต้นก็ใส่ได้เลยไม่มีวัชพืช ริมที่ติดแนวเขตนะก็วัชพืชค่อนข้างมาก เนี่ยต้นปาล์มเราอยู่ตรงนั้นนะ ก็เดี๋ยวถางรอบๆโคนอาจจะต้องถางเยอะกว่าชาวบ้านหน่อยต้นนี้ นี่เป็นบริเวณที่ มีกิ่งเถาวัลย์เดิมนะฮะแต่ว่าเดิมรู้สึกต้นนี้จะเป็นต้นที่ใบไหม้ใช่ไหมบางรุดนะหายไหม้แล้วนะครับไม่ไหม้แล้วนะ ได้น้ำได้อะไร สงสัยไหม้ไม่รู้ไหม้เพราะอะไรเหมือนกันนะ เหนื่อยกินน้ำก่อน นะนี่เป็นต้นที่อยู่ ชิด ริมที่เรานะฮะอยู่ถึงตรงนี้นะครับ เป็นต้นสุดท้ายโอ้อยู่นู่นอยู่ตรงนู้น ต้นชิดริมที่เรา นี่อยู่ใต้เถาวัลย์นะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็มีกองเถาวัลย์ตกมาใส่บ้างนะฮะ นี่ต้นอยู่ริม แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีบางอันเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆดินที่มันยุบก็คือว่าเราเราฝังกลบไปตอนนี้ เจอน้ำดินยุบเนี่ยก็จะมีอยู่สองสามสี่บริเวณที่ดินมันยุบนะฮะ บริเวณยุบมันยุบใกล้ๆต้นด้วยแต่ก็ต้นก็ยังอยู่ดีนะ ต้นยังอยู่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวยังเดินดูไม่ครบเดี๋ยวเดินดูครบแล้วเดี๋ยวจะ ดูที่ว่ามีต้นไหนที่ล้มลงไปตามดินยุบบ้างหรือเปล่าฮะ อันนี้ก็ นะครับ ครับเอาออกรอบๆต้นนะบางรุ่นนะ ประมาณสัก วาประมาณสักศอกหนึ่งเนี่ยรอบๆต้นนะครับเอาวัชพืชออกฟันลงไปบนดินเลย ฟันให้ขาดให้หมดเลย
We went too far this time. Come a little closer, there's something I have to say. I love you and I hate you and I hope you feel the same. Come a little closer, baby, please don't walk away. I love you and I, yeah. You got nothing to prove, oh baby, I know you do right by me. I do right by you. You got nothing to prove, oh baby, I know. We got this.